ไปกันต่อที่อำเภอคอนบุรีค่ะ ชาวบ้านที่คอนบุรีบอกว่าช่วงนี้พอฝนมันตกกลายเป็นว่าเห็ดโคนเนี่ยโอ้โหออกเต็มไปหมดเลย จนชาวบ้านต้องวิ่งขนมาวางขายกันตลอดทั้งวันรายได้วันละหลายพันบาทเลยค่ะ ที่บริเวณสี่แยกบ้านห้วยทรายตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ชาวบ้านจะเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าลานมันตะแหมซึ่งในช่วงนี้มีชาวบ้านพื้นที่อำเภอคอนบุรีพากันเอาเห็ดโคนหรือเห็ดปลวกที่ชาวบ้านไปหาเก็บมาจากป่าชุมชนทั้งคอนบุรีมาวางขายให้กับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้ซื้อกันซึ่งบริเวณนั้นคึกคักเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่ามีชาวบ้านจากชุมชนต่างๆนำเอาเห็ดโคนแล้วก็เห็ดหลากหลายชนิดมาวางขายกันนับสิบราย ตลอดทั้งวันจะมีคนขนเห็ดโคนที่เก็บออกมาจากป่าใหม่ๆสดๆมาเวียนเติมเสริมเพิ่มจากที่นั่งขายกันอย่างไม่ขาดสาย ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านจากพื้นที่อื่นเข้ามาลาดตระเวนหาเก็บเห็ดโดยที่ไม่รู้ว่าแหล่งเห็ดด้วยเหมือนกันชาวบ้านบอกว่าถ้าไม่รู้แหล่งเนี่ยก็จะไม่ได้เห็ดกลับบ้านหรืออาจจะได้ไม่มากนักก็จะพากันแวะมาหยุดรถซื้อเห็ดติดไม้ติดมือกลับบ้านที่บริเวณนี้ด้วยเรียกได้ว่าขายดีกันแทบทั้งวันเลยค่ะซึ่งราคาขายนะคะถ้าเป็นดอกตูมเพิ่งงอกใหม่ๆจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าร้อยบาท ส่วนเห็ดตูมที่โผล่พ้นดินแต่ยังไม่ทันได้บาน ชาวบ้านจะเรียกกันว่าดอกชะโบจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยบาทส่วนดอกที่บานแล้วราคาจะถูกนะคะจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท โดยทางด้านนางสายวารินทองนาคอายุ สี่สิบเก้า ปี ชาวบ้านที่บ้านซับอุดมได้เล่าให้ฟังว่าเห็ดโคนเพิ่งจะเอาออกมาวางขายเป็นชุดแรกของปีค่ะซึ่งถือว่ามาเร็วกว่าทุกปีเพราะปกติเนี่ยฝนปีที่แล้วจะตกช้าแล้วก็ตกน้อยแต่ปีนี้ฝนมาเร็วตกหนักตกนานกว่าปีที่แล้วซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเห็ดระโงกออกไปก่อนแล้วส่วนใหญ่จะออกกันแทบทุกที่ที่ป่าอุดมสมบูรณ์ซึ่งตัวเองก็ไปหามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็นำมาวางขายในช่วงเช้าส่วนพ่อบ้านก็กลับไปกินข้าวที่บ้านแล้วก็ออกไปหาเก็บเห็ดต่อเพื่อที่จะนำมาส่งให้กับแม่ค้าได้ขายกันอีกที่บริเวณนี้ ส่วนราคาขายช่วงนี้ถือว่าราคาดีทีเดียวค่ะ ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่เห็ดโคนออกนั้นจะต่อเนื่องไปอีกประมาณ สามถึงสี่ วันจากนั้นเห็ดโคนจะหมดชุดของปีนี้แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราจะได้กินเห็ดโคนเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น หากผ่านพ้นช่วงนี้ไปแล้วจะไม่มีงอกขึ้นมาอีก ยกเว้นกรณีที่อากาศเหมาะสมมากๆเท่านั้น เท่านั้นเห็ดโคนถึงจะงอกขึ้นมาอีก ชาวบ้านบอกว่าช่วงเวลานี้สัปดาห์นี้ถือเป็นช่วงนาทีทองที่จะทำเงินให้กับชาวบ้านแถบนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยหาได้วันวันหนึ่งเนี่ยหลายสิบกิโลกรัม มีรายได้หลักหลายพันบาทต่อวันเลยค่ะ